ลองยืนหัวนู้นนะถ่ายกันนี่คือกัน เอาตากล้องมาเองกัน
แป๊บแป๊บ โอ้ย
หลุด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 
หลุดเอาไหม
เดี๋ยวคุณบ้อง
โอ้ย
ตามมาเห็นไหม เห็นไหมตามมาลูก
ตีไหมครับ
เอาเฮ้ยไป ไม่รู้เหยื่อมันตกแล้วมันโค้งไง ตกนานกันยายไม่เคยตกเลยเว้ยแต่วันนี้เขาไปหมันเมื่อ แค่ล้าจิบแล3 ตัว
ร้อน ร้อน
ตลอนนะ ไอ้ยะหาทางนี้กินทางนี้
เอาน้ำบ้องไม่เอาเลยครับน้ำบ้อง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
โอเคโอเค
เต็มปากเต็มคำ
ไม่เอาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปไทยมั่งนะครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคนยกเว้นผม
จะตกปลาพอนี้ไม่กิน กลับไปบวช
ไปยังแห้วเลิกไปครับ
ไปบวชได้เลย
อ๋อเบ็ดหักแล้ว
อ้าวมา
มันกัดตึ๊ดตึ๊ดแต่ผมไม่โดนอ่ะ
ทำไมนะ ทำไมนะเงียบได้ไงเนี่ย
มา
พลาดได้เหี้ย
ตียังไงก็โดน
ไม่นะ
ทีมมาได้ไง
ได้
รับตาตีข้างเดียวโดนเลยนะ
ผิวน้ำกินบ้างไหมนะ
ตีไปไกลเดี๋ยวเหลิมจะได้อัดเยอะๆ
ลองดิ
ฮะ
ตีไปไกลเดี๋ยวอัดเยอะๆ
อุ้ยทำไมนะ
ไม่นับแต้มแล้วครับแบบที่นับไปไหวลืม โอ้ยแต่เบ็ดหายไปตัวนึงว่ะ
หอยจริงหอยจริง
ไม่นะ เงียบเลยอะ
ต้องไกลๆต้องไกล
โอ้ยเหี้ยวิ่ง เอ็ดแหลกช้า
พอเหยื่อตกอย่างเดียว
อย่าให้ข้ามเลยนะนี่
อุ้ยโดน โดน คลิปนี้โดนสองตัวนะ เหยื่ออะไรครับ
ตลอนครับตลอนตลอน นี่ครับ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยสายใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ยจ้ะ ผมไปหาเหยื่อยาวมา
ตีมันตีมาบึกปล่อยเหยื่อจมก็ แดง
โอเคครับ